นิทานพื้นบ้านเรื่อง แมลงอัปลักษณ์ ในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น และมีเหล่าแมลงอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มากมายหลายชนิด เช่น ยายแมลงปอ ลุงแมลงหวี่ ป้าตั๊กแตน พี่แมลงทับ เป็นต้น แมลงทุกตัวต่างก็รักใคร่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แมลงทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ความปกครองของพระราชาผีเสื้อผู้สง่างาม พระองค์มีปีกสีทองส่งประกายแพรวๆ และที่สำคัญ พระราชาผีเสื้อมีของวิเศษอย่างหนึ่ง ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ นั่นก็คือไม้ประกายเพชร ซึ่งทำด้วยทองคำแท้อันมีอำนาจวิเศษ สามารถเนรมิตสิ่งต่างๆได้ทุกอย่างตามพระราชประสงค์ของราชาผีเสื้อ พระราชาผีเสื้อทรงมีพระสหายชื่อว่าแมลงเพชร เป็นผู้ที่มีความสามารถมาก และมีความจงรักภักดีต่อพระราชาผีเสื้อ ได้กระทำความดีเป็นที่ถูกพระทัยของพระราชา จึงได้รับพระราชทานชื่อจากพระราชา แมลงเพชรมีรูปร่างเล็ก ปีกสีเงิน บินได้สูงและรวดเร็วมาก เป็นที่เกรงขามของเหล่าแมลงอื่นๆยิ่งนัก ต่อมาพระราชาผีเสื้อได้มีคำสั่งลับเฉพาะกับแมลงเพชรพระสหายสนิทว่า
แมลงเพชร ข้าจะให้เจ้ายืมไม้เท้าประกายเพชรของข้าไป และข้าขอให้เจ้าช่วยดูแลแมลงทั้งหลายแทนข้าสักระยะหนึ่ง โดยมีข้อแม้ว่า ห้ามนำไม้ประกายเพชรไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นโดยเด็ดขาด เจ้าจำไว้ให้ดี
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ทำให้พระองค์ผิดหวัง ถ้าข้าพระพุทธเจ้าผิดสัญญา ขอให้พระองค์ทรงลงโทษได้เลยพระพุทธเจ้าข้า
แมลงเพชรรับคำพร้อมกับให้คำสัญญา จากนั้นแมลงเพชรก็ออกไปเที่ยวเยี่ยมเยียนแมลงอื่นๆ พร้อมกับนำไม้เท้าประกายเพชรไปด้วยเสมอ ตั้งแต่ได้รับมอบพระราชอำนาจจากพระราชาผีเสื้อ นิสัยของแมลงเพชรก็เปลี่ยนไป เริ่มเย่อหยิ่งจองหอง ไม่ทักทายลุงแมลงหวี่ ยายแมลงปอเหมือนเช่นเคย ทำให้ยายแมลงปอสงสัยมาก จึงเอ่ยปากถามแบบหยอกล้อแมลงเพชรว่า ไงแมลงเพชร หมู่นี่เป็นอะไรหรือ ไม่เห็นทักทายกันบ้างเลย หรือว่าถูกพระราชาลงโทษมา หน้าตาไม่ค่อยสบายเลยนี่ แมลงเพชรเมื่อได้ฟังยายแมลงปอพูดดังนั้น มันรู้สึกโกรธมาก จึงใช้ไม้เท้าประกายเพชรชี้ไปทางยายแมลงปอแล้วพูดขึ้นว่า
จงเป็นรูปปั้นเดี๋ยวนี้
พอแมลงเพชรพูดขาดคำ ยายแมลงปอก็กลายร่างเป็นรูปปั้นทันที
บังอาจมาล้อเล่นกับข้า จึงได้รับโทษเช่นนี้
แมลงเพชรพูดพลางหัวเราะแกมเยาะเย้ย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีรูปปั้นของแมลงต่างๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน ป่าที่เคยร่มเย็นเป็นสุขและอยู่กันอย่างเงียบสงบ บัดนี้กลับกลายเป็นป่าแห่งความลึกลับ เงียบเหงาและน่าสะพรึงกลัว ปราศจากเสียงหัวเราะหยอกล้อเล่นกันดังเช่นแต่ก่อน แมลงทับตัวหนึ่งรู้สึกหดหู่ใจมากที่เห็นพวกแมลงพวกเดียวกันต้องถูกกลั่นแกล้งรังแกจากแมลงเพชร จึงได้เอ่ยปากปรึกษากับป้าตั๊กแตนว่า ป้าตั๊กแตนครับ เราจะทำอย่างไรกันดี จึงจะกำจัดแมลงเพชรจอมอันธพาลไปให้พ้นจากป่าของเราได้ครับ คงยากหน่อยหลานเอ้ย เพราะเจ้าแมลงเพชรมีไม้เท้าวิเศษอยู่ในมือของมัน ขืนใครไปต่อปากต่อคำมันเข้า ก็ต้องถูกสาปให้กลายเป็นรูปปั้นไปหมด เจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าพวกเราทั้งหมดจะไปรวมตัวกันร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพระราชาผีเสื้อ ให้ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของพวกเรา ป้าว่าจะดีไหมครับ แมลงทับออกความคิดเห็น เออ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะหลาน เพราะพระราชาท่านจะได้รู้ความจริง ผู้ที่พระองค์ท่านทรงไว้พระทัยให้ดูแลพวกเราแทนพระองค์ท่านมีพฤติกรรมชั่วช้าเพียงใด ป้าตั๊กแตนสนับสนุน เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว แมลงทับและป้าตั๊กแตนก็พาสมัครพรรคพวกแมลงทั้งหลายในป่า เข้าไปร้องทุกข์ต่อพระราชาผีเสื้อ ว่าถูกแมลงเพชรข่มเหงรังแกต่างๆนานา จนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เมื่อพระราชาผีเสื้อทรงทราบเช่นนั้น จึงได้ไปตามตัวแมลงเพชรมาเข้าเฝ้า พร้อมกับให้นำไม้เท้าประกายเพชรมาคืนด้วย
ว่าไงแมลงเพชร พวกแมลงทั้งหลายเขาได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ เจ้าได้ข่มเหงรังแกพวกเขาเป็นความจริงหรือไม่
พระราชาผีเสื้อทรงถาม แต่แมลงเพชรก้มหน้านิ่งไม่ตอบ พระราชาจึงตรัสต่อไปว่า
นี่แสดงว่าเป็นจริงอย่างที่เขาฟ้องร้องมาใช่ไหม เจ้าถึงก้มหน้านิ่งเฉยอยู่
หามิได้พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยข่มเหงใครเลย พวกเขาเหล่านั้นข่มเหงรังแกกันเอง แล้วโยนความผิดมาให้ข้าพระพุทธเจ้า
แมลงเพชรปฏิเสธ
ยังมาทำปากแข็งอีก ก็พวกแมลงต่างๆ เขาจะมีปัญญาสาปให้แมลงด้วยกันกลายเป็นรูปปั้นได้หรือ ก็มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่มีไม้เท้าประกายเพชรของข้า เจ้ายอมรับมาเสียดีๆ ก่อนที่ข้าจะโมโห
ข้าพระพุทธเจ้าขอยอมรับผิด และขอพระองค์จงทรงพระราชทานอภัยโทษให้ข้าด้วยเถิด
แมลงเพชรพูดด้วยเสียงสั่นเครือ
ข้าคงยกโทษให้เจ้าไม่ได้หรอก เพราะเจ้าได้เคยให้สัญญาไว้แก่ข้า เจ้าจะไม่ใช้ไม้ประกายเพชรของข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น เจ้าไม่รักษาคำพูด อีกทั้งยังมีความเย่อหยิ่งลืมตัว เจ้าควรจะได้รับโทษอย่างหนัก
พระราชอาญาไม่พ้นเกล้าพ้นกระหม่อม แล้วแต่พระองค์จะทรงพิจารณาโทษเถิดพระพุทธเจ้าข้า
เอาล่ะ ข้าจะสาปเจ้าให้กลายเป็นแมลงที่น่าเกลียด มีรูปร่างอัปลักษณ์ โดยให้ร่างของเจ้ามีสีดำ บินได้ต่ำๆระยะใกล้ๆ และมีกลิ่นตัวเหม็นสาบ เป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป เจ้าจงเป็นแมลงอัปลักษณ์ณบัดนี้ เพียง
พระราชาผีเสื้อตรัสแล้วก็ใช้ไม้เท้าประกายเพชรนี้ชี้ไปที่แมลงเพชร แมลงเพชรก็กลายร่างเป็นแมลงอัปลักษณ์ตามคำสั่งทันที เวลาที่มันไปไหนมันก็ถูกสัตว์อื่นๆพูดจาเยาะเย้ยถักถาง และเรียกมันว่าแมลงถูกสาป มันรู้สึกอับอายเป็นที่สุด แต่ต้องทนรับทุกข์ต่อไป ในเวลาต่อมาชื่อของมันก็ถูกเรียกให้สั้นลงว่าแมลงสาบจนถึงทุกวันนี้ ส่วนแมลงต่างๆที่ถูกแมลงเพชรสาปให้เป็นรูปปั้น พระราชาผีเสื้อได้ใช้ไม้เท้าประกายเพชรชี้และเสกให้กับกลายร่างเป็นดังเดิมทั้งหมด แมลงทั้งหลายต่างอยู่ร่วมกันในป่านั้นอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อมีอำนาจอย่าเหลิงอำนาจ ใช้อำนาจในทางที่ผิดไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น เพราะในไม่ช้าตนเองก็ต้องได้รับผลกรรมที่กระทำไว้ ดังคำกล่าวที่ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถือตัว จงอย่าเป็นคนอวดดีถือดีและลืมตนเอง เพราะจะมีแต่คนรังเกียจ ไม่อยากคบหาสมาคมด้วย จงอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ต่อกัน ผู้ที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญาจะไม่มีคนเชื่อถือ